พีเจทำอะไรครับ ชงกาแฟ
ชงกาแฟให้ใครครับ
ให้ปูปี้
โอ้ยปู่เป้กิน้กาแฟหรือเปล่า
โอ ปูเป้ลองกินเลยถ้าหลานชงอ่ะ
โอเคเลยครับ
ใส่นมครับ
ให้ครับเราจะกู้ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
Be
ได้
ระวังนะระวังนะลูก
careful, be careful.
น้องป๊าป๊าต้องการสิบแปดกรัมนะ อุ้ยเกินหรือเปล่า ลองมาสี่เม็ด ทำอะไรต่อครับ
หนูจะเอากาแฟไปบดนะครับ
บนเลยนะ กุ๊ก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 โอเค เอาคุณลูกค้ารอครับผม
เราจะกู้ครับ
thank you ครับ
ทำไมถอดแว่น
ผู้สายตายาวสั้นนะครับ เวลาปูเป้ถอดแว่นจำได้ไหม ดีนะ
เยอะแล้วโอ้
จริง
เดี๋ยวหลังที่สุด อืม
Oh, well done.
เอ๊
แม่มากินแล้วครับ แม่ทำไมไม่ใส่แว่น
มา
ทำไมไม่ใส่แว่น
มาแล้วอ่ะยืนดีๆ เทเลยเทเลยเทเลยลูก
ใช่เป้กิน
เลื่อนไปให้ลุงกี้เดี๋ยวลุงกี้เอาไปให้ลุง
ว้าว
ห้าบาท
ให้บูเป้กินเละ
เดี๋ยวเอาไปให้ปู่เป้ครับ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ครับ
ห้าบาทครับ
มาแล้วนี่หลานทำให้เราต้องชิมเลยนะเนี่ย
อ่ะ
อือหือ อ้าชื่นใจ